ยิ้มไหวทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็มา พบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์องค์ความรู้กับเพื่อนๆมวลหมู่สมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันแล้วก็ขอให้พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี ของพระบรมครูผู้เป็นศาสดาเอกของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ขออัญเชิญบทขัดสวดชินบัญชรเบื้องต้นว่า ปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโม พุทธายะ คุ้มครอง มวลหมู่สมาชิกทุกท่านนะครับ ในเช้าวันนี้ พ่อใหญ่มหาก็ นำ สมเด็จทั้งสามองค์สามวรรณะ มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใด ปรารถนาสิ่งใดต้องการสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพลัน บุญใดล้ำธรรมใดเลิศสิ่งใดประเสริฐ ก็จงพอกพูน แด่เพื่อนมวลหมู่สมาชิกทุกท่านนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่ง ได้กล่าวในคลิป พระที่พ่อใหญ่มหาได้ลงในช่อง มหาส่องพระบ้าน เมื่อ สองอาทิตย์ก่อนนะครับพ่อใหญ่มหาก็อ่านเจอตั้งแต่วันแรกๆที่ท่านลงแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เข้ามา ตอบ วันนี้มีโอกาส ไม่ได้มาตอบนะครับแต่ว่ามา มาเล่าให้ฟังเลยนะครับท่านบอกว่า ผิดเนื้อนะครับ สมเด็จที่พ่อใหญ่มหาลงไปนั้น นะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ มวลหมู่สมาชิกนี่ เห็นด้วยแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นพระที่พ่อใหญ่มหาได้ อาราธนาขึ้นคอ มา หลายปีนะครับ อยากจะแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับว่า เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยพวก เซียนใหญ่เซียนบนห้าง เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนทั้งหลายในยุคนู้นน่ะเขามักจะพูดว่าผิดพิมพ์ผิดเนื้อ นะครับผิดพิมพ์ผิดเนื้อ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าใครอยู่ในยุคเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยถ้าหากว่าท่าน ได้ศึกษาหนังสือทำเนียบพระสมเด็จ ที่เป็นปกแข็งที่เขาขายกันเล่มละ สองพัน บาทใน สมัยเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะนะพ่อใหญ่มหานี่มีอยู่สามเล่มนะในใน ยุคนู้นนะครับ แล้วก็ คำว่าผิดเนื้อ ผิดพิมพ์เนี่ย ท่านเหล่านั้นแหละเป็นคนพูด นะครับจนมายุคปัจจุบันนี้ สิบกว่าปีให้หลังมาเนี่ยไม่มีใครพูดคำว่า ผิดเนื้อผิดพิมพ์แล้วนะเพื่อนๆระวังนะครับ สมาชิกท่านใดที่ท่านเพิ่งเข้ามาศึกษาท่านอาจจะไม่คุ้นเคยท่านอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมพวกนี้นะครับ ถ้าท่านได้ยินคำว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ยแสดงว่าท่านเชยมากนะ หรือท่านนำคำพูดนี้ไปพูดต่อว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์นี่ท่านเป็นบุคคลที่ใหม่ต่อวงการท่านเป็นบุคคลที่ใหม่ต่อการศึกษาเป็นผู้ที่ไม่มีองค์ความรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์การสร้างพระสมเด็จ เลยนะครับ ดังนั้น คำพูดว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ท่านไม่ต้องไปพูดนะครับ เขาไม่ดูเขาไม่คุยเขาไม่มองเขาไม่เจาะลึก หรือไม่ใส่ใจสิ่งพวกนี้แล้วเพราะเขาว่านี่เป็นเพียงมายาเป็นเพียงคำพูด เป็นเพียงวาทกรรม เพื่อที่จะขายพระในกลุ่มในก้อนในมวลหมู่สมาชิกที่ตัวเองสร้างขึ้น ดังนั้นถ้าหากว่าท่านจะหา เนื้อพระหาพิมพ์พระตามที่ท่านพูดเนี่ย ท่านตายแล้วสามชาติท่านก็ไม่เจอ นะครับเอาตามนี้นะครับ ถ้าใครติดตามพ่อใหญ่มหามาตั้งแต่แรกเนี่ย พ่อใหญ่มหานี่ชัดเจนเป็นคนเดียวที่ พูดเลยว่า เนื้อ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามวลสารนะ นะครับ เรามักจะเข้าใจว่ามวลสารนี่เป็นเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำหินศิลาตะกุลหินแร่ทองดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอีเจผงตีนิสิงเห เราเข้าใจว่านี่คือเป็นมวลสารถูกแต่เป็นบางส่วน อันนี้จริงมวลสารกับเนื้อพระนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาในยุคปลายในมวลสารที่พ่อใหญ่มหากล่าวมาเนี่ยไม่มีแล้วหมดแล้ว ดังนั้น มวลสารเนี่ยเขาจึงเอาปูนเปลือกหอยหรือว่า ว่านมงคลหรือว่า พวกผงพุทธคุณหรือว่าดินเจ็ดโป่งหรือส่วนผสมต่างๆที่มาในยุคปลายยุคปลายก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า ช่วงนี้ ฟื้นฟูมากนะครับแต่ว่าในยุคต้นน่ะ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ นี่คือยุคต้นยุคกลาง สองพัน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพัน สี่ร้อยแปด นี่คือยุคกลาง ยุคต้นยุคกลางในมวลสารที่กล่าวมาข้างต้นนี้ยังพอหาได้แต่พอมาในยุคปลายเนี่ยไม่มีแล้วหมดไปแล้วดังนั้นเราจะเห็นเม็ดแดงเม็ดดำในพระยุคปลายนี่น้อยมากเม็ดหยกเม็ดทองคำเม็ดเหลืองหินศิลาตะกุลหินและทองนี้ก็ไม่ค่อยเจอ ส่วนมากจะเป็นมวลสารปูนเปลือกหอยเนื้อว่าน เนื้อดินเจ็ดโป่งหรือว่าดินเจ็ดท่าหรือว่าผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอีเจผงตรีนิสิงเหนี่มามาเป็นเข่งมาเป็นบาทมาเป็นลังเลยนะ นะครับ ดังนั้นเมื่อ มาในยุคปลายเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาทราบเขารู้พุทธคุณของหลวงปู่ดี จึงแกะบล็อกพิมพ์มาเองเลยนะ เอาบล็อกพิมพ์มาให้หลวงปู่ท่านเปิดเนี่ยแล้วก็เตรียมมวลสารมาได้เลยเอามาพร้อมเลยให้ท่านแผ่เมตตาในมวลสารกดกันที่หน้ากุฏิกดกันในโบสถ์กดกันที่กำแพงวัดเดียวนั้นเลย ก็มีประวัติศาสตร์ที่กล่าวไว้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นไม่เกินจริงที่ครูบาอาจารย์หลายท่านกล่าวว่าบล็อกพิมพ์หรือว่าพิมพ์พระนี่มีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์เลยนะนี่แหละคือที่มาของชาวบ้านเวลาเขา ตระกูล คหบดีหรือว่าเจ้านายฝ่ายในเวลาท่านจะทำท่านท่านทำบล็อกพิมพ์มาเองเลยนะเมื่อมีหลวงวิจารณ์หลวงศิลป์หลวงวิจิตรเป็นต้นแบบเนี่ย นะบางทีชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เป็นช่าง มี ฝีมือเหมือนช่างหลวงดังกล่าวมา ก็เรียกว่าพิมพ์ชาวบ้านก็นี่แหละครับว่าพิมพ์ชาวบ้านจึงทำมาเองสวยบ้างบิ่นบ้างยุบหน้าเว้าหลังบ้าง นะ แตกข้างแตกหน้าขอให้เป็นบล็อกพิมพ์พระตามที่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้โจทย์ไว้ก็คือพระพุทธรูปอยู่ในกรอบซุ้มเรือนแก้วหรือซุ้มระฆังสี่เหลี่ยม ชิ้นฟักนี่แหละนะดังกล่าวมาข้างต้น ดังนั้นคนที่กล่าวว่าผิดเนื้อ ผิดพิมพ์เนี่ยไม่ต้องกล่าวนะ ท่านเชยนะ ถ้าใคร คงคงเข้าใจว่าท่านที่กล่าวมาคงจะเป็นเป็นผู้ที่เข้ามาเพิ่งศึกษาเพิ่งสะสมหรือเพิ่งเรียนรู้นะเมื่อท่านฟังจากพ่อใหญ่มหาแล้วไม่มีใครบอกท่านหรอกครับ มันเป็นองค์ความรู้ที่เขาเจ็บที่เขาคอยศึกษาที่เขาคอยสะสมเป็นเป็นความรู้เฉพาะตัวแนวทางหากินที่เขาจะสะสมพระแท้ไว้ ไม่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 มีใครบอกกันเหมือนพ่อใหญ่มหานะพ่อใหญ่มหานี่บอกเลยนะ ดังนั้น หลงป่าออกทะเลหลงทางท่านไม่ต้องไปพูดนะอายเขานี่คือเป็นคำพูดของพวกลิ้วล้อหรือว่าพวกอวตารหรือว่า มาเร็วของเสียนนี่เขามักจะพูดว่าออกป่าออกทะเลหลงทาง ผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ยไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่า ในโลก ยุค ห้าจี ในโลกของการเปลี่ยนแปลงพิสูจน์เจาะเนื้อสแกนค่าหามวลสารหาอายุหาความเก่ามันทำได้หมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ดังนั้นหลอกกันไม่ได้แล้วจึงปิดกั้นทางทำมาหากินของของวาทกรรมที่คนขายพระยุคเก่าก่อนมักจะพูดว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ นะครับ เอาเอาตามนี้พอพอรู้นะอย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหานำมาให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยพ่อใหญ่มหาเคยเคยบอกเลยว่า อาจารย์ท่านครูตรียมประวายนะท่านท่านก็กล่าวไว้ชัดเจนนะเพื่อนๆ ท่านบอกว่าเนื้อพระเนี่ยเนื้อพระสมเด็จเนี่ยหรือวันนะนี่แหละครับ สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้างสีดินดิบสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้ง สีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุกสีแตกลายงาสังโรคสีแตกรากผักชี สีเมล็ดพิกุลสีช็อกโกแลตอ่อนๆสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทองสีมันปู สีแตกลายไข่นกประหลอดสีมะกอกสุกนะ เนี่ยมีเกือบยี่สิบสีหรือยี่สิบวรรณะนะเพื่อนๆเข้าใจไหมครับดังนั้นเจ้าของคำถามนี้ท่านตั้งสตินะ ท่านท่านอย่าท่านอย่าพูดเอามันหรือว่าอย่าพูดเพื่อที่จะ ให้ตัวเองดูดีคนที่เขาดูพระเป็นคนที่เขาดู พระออกเนี่ยเขาจะขำแล้วเขาจะมองว่าท่านนี่เชยสุดตกยุคในยุค ห้าจี นี้ยุคนี้เป็นยุค ห้าจี นะครับ เป็นมันผ่านยุคไดอะล็อกผ่านยุคดิจิตอลมาแล้วมันจะเข้าสู่ยุคควอนตัมแล้วในยุคนี้ นะดังนั้น <laughs> ท่านไม่ต้อง ไม่ต้องพูดนะใครที่ฟังพ่อใหญ่มหามาตั้งแต่แรกนี่หยุดพูดได้เลยว่าออกป่าลงทางลงทะเล ขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ไม่ต้องพูดแล้วนะอันนี้เขาเขารู้ทันพวกนี้หมดแล้ว นะอย่างองค์เนี้ยที่พ่อใหญ่มหานำมาเนี่ยองค์นี้ก็คือถ้าว่าไปแล้วท่านก็สีเหมือนกับว่าเป็นสีมะกอกสุกแต่เขามักจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าหากว่ามีคราบดังเนี้ย คราบติดอย่างเงี้ยคือสีสีเนื้อเน่านะเพื่อนๆอันเนี้ย ถ้าอบทอดแช่เวฟหมักตาก มาเนี่ย ต้มน้ำร้อน เอาพระลงนี่ยุ่ยหมดอย่าว่าแต่ต้มน้ำร้อนเลยครับเอาน้ำร้อนใส่แก้วมาเนี่ยน้ำอุ่นๆเนี่ยเอาพระลงก็ยุ่ยหมดแล้วนะไม่ถึงสองนาทีแล้วครับหลุดหมดละแต่องค์เนี้ย พ่อใหญ่มหากล่าวไว้มากมายในคลิปในช่องมหาส่องพระบ้านนี้ถ้าจะกล่าวย้ำอีกก็จะเป็นการเสียเวลาไปเปิดดูนะ ว่าพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ที่ไรองค์นี้นะครับส่วนองค์นี้อันนี้คือสีไข่นกประหลอดนะเนี่ยสีไข่นกประหลอด อันนี้ก็คือสีมะกอกสุกหรือสีเนื้อเน่าอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือสีแตกลายไข่นกประหลอดอันนี้ก็คือสีเรียกว่า สีขี้เถ้านะนี่สีขี้เถ้านะ เนี่ยครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าผงแป้งโรยพิมพ์อันนี้ก็เป็นคำเก่าของของคนโบราณมักจะพูดเซียนรุ่นเก่าๆนะ ผงแป้งโรยพิมพ์ท่านว่าอย่างนั้นนะเนี่ยขาวๆเหมือนผงแป้ง เนี่ยเอาน้ำเอาน้ำชุบสำลีหรือว่าเอาเอาสำลีชุบน้ำมาถูนี่ไม่หลุดนะหรือบางทีหลุดออกไปก็ขึ้นมาใหม่นะแปลกมากนะเนี่ย นะครับ ผงแป้งขาวๆเนี่ยนะ เราก็จะเห็นเส้นมังคบพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาทั้งสามองค์นี้ลักษณะคล้ายคลึงกันนะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูเส้นนี้เห็นไหมครับนี่ เส้นมังคับพิมพ์เนี่ยเส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนานี่เห็นไหมครับ เนี่ยดูเส้นนี้เห็นไหมครับนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ นี่ข้างบนเห็นไหมครับนี่ ข้างบนเห็นไหมครับนี่ข้างบนขอบข้างเนี่ย ผิดเนื้อผิดพิมพ์ท่านต้องท่านต้องดูดีๆท่านอย่าไปพูดนะเชยนะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะเพื่อนๆนี่ดูด้านหลัง เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะเอาเข้ากล้องขยายให้เพื่อนๆได้ดูเนื้ออีกเพราะ จะไปอย่างเร็วๆนะ จะไปอย่างเร็วๆพูดอย่างเร็วๆนะเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละองค์นี่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้หมดแล้วนะเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยสามองค์เนี่ยประวัติยาวๆทั้งนั้นเลยยี่สิบนาทีทั้งนั้นเลยกล่าวไว้ในช่องมหาสองบ้านนี่แหละท่านลองเสิร์ชหาดูนะ ไปดูถ้ามีเวลานะ เนี่ย เห็นไหมครับดูด้านหลัง เนี่ย อันนี้หลังอักษรจีนครัวต้าซือครัวก็คือพระหลวงพี่หลวงตาหรือหลวงพ่อต้าคือโต ซือก็คืออาจารย์ต้าซือเล่าซือก็คืออาจารย์ขัวต้าซืออาจารย์โตนะเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย ดูดู กดลึกลงไปเอียงเล็กน้อยเนี่ย search หาดูใน อินเทอร์เน็ตตรงนี้เลยนะเจอลักษณะอย่างนี้เลยนะเจอเดี๋ยวนี้เลยนะบัดดลเลยนะ ต้องลึกต้องคมต้องชัดอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูขอบดูเนื้อดูผิวเขาเห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่ แล้วมาดูดูดูด้านข้างนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านข้าง เห็นไหมครับด้านข้างต้องประมาณนี้เห็นไหมครับ อืม แบบนี้ แม่เหล็กก็ดูดติดนะพ่ออย่ามาเอาแม่เหล็กมาดูดให้ดูแล้วนะดูดติดทั้งสามองค์เลยนะทำให้ดูแล้ว เมื่อคลิปก่อนๆนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ว่า เมื่อเข้าสู่กล้องขยายกำลังสูงแล้วท่านเป็นยังไงบ้างนะ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เรียกว่าเรามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับดูองค์นี้ไปก่อนนะครับนี่ เอาหลัง อักษรจีนครัวต้าซือให้เพื่อนๆได้ดูนะ เรียกว่า พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แท้ว่าใครจะถือพระ อย่าจกวนิพก ชาวบ้านธรรมดาอย่างพ่อใหญ่มหาถือพระ ถ้าหากว่าท่านแท้ก็คือแท้นะ เรามาดูเนื้อ ใกล้ๆกันนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นผงแป้งโรยพิมพ์ใช่ไหมครับเนี่ย กล้องพ่อใหญ่มหาก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็น นะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะผงแป้งโรยพิมพ์ใช่ไหมครับนี่ ดูพระพักตร์นี้ เรียกว่าเป็นเมล็ดพริกไทยเลยนะเพื่อนๆพระพักตร์ท่านเห็นไหมครับ คือเรียกว่าพระพักตร์ท่านนะครับ ดูเกศนะครับเกศสะบัดพาดผ่านซุ้มระฆัง เนื้อเป็นอย่างนี้แหละครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือระยะใกล้สุดนะเพื่อนๆใกล้สุด นะ นี่คือเนื้อดูเนื้อกันนะ เนื้อก็คือวรรณะของพระที่กล่าวมาเนี่ยกี่วรรณะกี่สีแหละครับ ที่พระยมหากล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้ดังนั้นเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มวลสารแต่ละยุคแต่ละสมัยในการสร้างก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่คือด้านหลังท่านเห็นไหมครับ อ่ะ นี่องค์ องค์หนึ่งนะ พอมาองค์ที่สองนะเพื่อนๆนี่องค์ที่สองนะ เนี่ยองค์ที่สองที่ว่าสีแตกลายกับนกประหลอดนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเนี่ย ซุ้มระฆังนี่ม้วนไปเลยนะ ไหวผ่าซีกอะเพื่อนๆนะ เนี่ยหูทั้งสองข้างยาวประบ่า รายละเอียดต่างๆนี้พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ในช่องมหาส่องพระบ้านแล้วนะ นี่คือสีแบบใกล้ๆวรรณะแบบใกล้ๆเนื้อแบบใกล้ๆนะ เนี่ยไข่นกประหลอดเพื่อนๆลองเสิร์ชหาดูไข่นกประหลอดนะ เห็นไหมครับเห็นดูเนื้อ ดังนั้นท่านบอกว่าผิดเนื้อเนี่ยเชยมากเลยนะเชยพ่อใหญ่มหายังโอ้โหคำพูดนี่ยังคนที่เข้าใจ คนที่โดนเขาหลอกมาเป็นเสียเงินเป็นล้านๆนี่ยังยังยังมีอยู่ในยุคนี้นะไม่น่าเชื่อนะครับนี่คือ อันนี้องค์ที่สามองค์สุดท้ายก็คือองค์สีมะกอกสุกนะเพื่อนๆเนี่ย องค์สีมะกอกสุกเนี่ยหรือว่าเนื้อเน่านะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยดูดูเนื้อสามเนื้อสีสามสีวรรณะสามวรรณะเขาไม่เหมือนกัน ท่านสร้างพระเป็นเป็นล้านล้านองค์อย่างเงี้ย ไม่มีหรอกครับที่เนื้อที่ท่านพูดที่ท่านอยากเห็นไม่มีหรอกครับท่านตายสามชาติท่านก็ไม่เจอเนื้อที่ท่านต้องการเพราะไอ้พวกกลุ่มก้อนเซียนเขาทำขึ้นมา ท่านจะต้องเสียเงินเป็นล้านๆเพื่อที่จะไปเอาเนื้อพระแบบที่เขาสร้างขึ้นมา เห็นไหมเพื่อนๆนี่นี่คือเนื้อ นี่คือด้านหลังเห็นไหมครับนี่ นะให้เพื่อนๆได้ดู ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเห็นแล้วก็โชคดีนะครับโชคดีมีชัยปลอดภัย ร่ำรวย ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ